สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่สามสิบพฤศจิกายนแล้วนะคะ สุดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งของธันวาแหละแป๊บๆเดียวเดี๋ยวก็จะสิ้นปีแล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า เช้านี้ก็สายมากแล้วนะคะแต่ เมย์ <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ออกไปไหนนะคะก็ จะอยู่บ้านเนาะแต่ ก็คิดถึงนะคะคิดถึงท้องนามากเลยไม่ได้ออกมาหลายวันมากแล้วนะคะ ก็คิดถึงนะคะก็จะมาดูฟาร์ม เจริญเติบโตของ ต้นข้าวนะคะ ว้าวมีนกกระยางไหมเอ่ย ก็เอ็ดเมย์ไม่ได้ออกมาหลายวันแล้ว ก็อยากจะมาดูว่าท้องทุ่งนาเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ ทุ่งนี้เขาไม่ได้หว่านข้าวใหม่นะคะก็คือเป็นข้าวที่หลงๆเหลือตกค้างจาก การเก็บเกี่ยวครั้งที่แล้วเนี่ยนะคะมันก็ยังมีนะคะก็ออกรวงเนี่ยนะคะแต่ก็ไม่ไม่สวยงามเหมือนข้าวที่เขา หว่านใหม่นะคะเพื่อนๆ <laughs> ระบบซิลสลาวนะคะรถแอดเมย์ คือมันมีอุปกรณ์เยอะนะคะ มันเป็นรถของผู้หญิงเนาะมีพังโกนมีตะกร้ามีอะไรแบบ <laughs> แล้วถนนมันก็จะเป็นคลื่นเยอะนะคะ ก็อากาศเป็นช่วงฤดูหนาวแล้วเนาะ ก็ทิ้งฝนแล้ว ต้นไม้ก็จะไม่ค่อยแบบ งามเหมือนตอนช่วงหน้าฝนนะคะ กล้วยตรงนี้ก็ดกนะคะ ชาวบ้านก็ปลูกกันธรรมชาติเนาะ เลือกสวนไร่นา ก็เมย์อยากจะไปรับลมบรรยากาศที่ ริมแม่น้ำ สักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนแรกว่าจะไปวัดแต่ว่ามันสายมันสายมากแล้วไปวัดต้องออกแต่เช้านิดนึงเพราะแดดมันจะร้อนเนาะ เพราะว่าถ้าปั่นจักรยานไปวัดนั้นน่าจะไกล เมย์ว่า จะไปทำบุญ ลงศพอีกวัดหนึ่งก็น่าจะเป็น ช่วงวันเสาร์อาทิตย์เลยเนาะให้ลูกพาไป เพราะว่าอยู่ติดชายแม่น้ำเหมือนกัน ชอบบรรยากาศวัดที่อยู่ติดชายแม่น้ำมากเลยเพื่อนๆไม่รู้เอ็ดเมย์เป็นอะไร ก็โชคดีที่มาอยู่ จังหวัดปทุมแล้วก็ มีวัดวาอารามแบบเป็นวัดเก่าโบราณเยอะมากนะคะ ส่วนมากจะสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา ตอนเกิดศึกสงครามกับ พม่านะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ข้าวงามมากเลยนะคะตรงนี้นะคะนี่นะคะ เขียว ชอบมากเลยนะคะสีข้าวแบบเขียวแบบนี้นะคะถ้าเหลืองก็เหลืองทองแบบ <laughs> อลามไปเลยอันนี้ก็เขียวแบบทั้งแปลงเลยค่ะเพื่อนๆ สวยอ่ะเนี่ย ชอบ มองแล้วมันเย็นตานะคะ เย็นตามากเลย เออ ก็ไม่ได้ออกมาหลายวันนะคะเส้นนี้ ลงลงแปลงลงผักแปลงใหม่แล้วนะคะ ก็ผักเก่าเขาก็ เก็บเกี่ยวพืชพืชผลไปแล้วเนาะ บรรยากาศนะคะ ของนา ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณ สิบวันนั้นแม่ก็ ไปอยู่อ่างทองแล้วนะคะ ก็ไปอยู่อ่างทอง น่าจะสักประมาณสิบวันหรือสองสัปดาห์แล้วต้องดูก่อนว่า ลูกจะไปรับได้วันไหนเมื่อไหร่หรือว่าพี่สาว หรือว่าพี่สาวจะจะมาส่ง ก็แนวโน้มยังไม่แน่แม่นยังไม่แน่เนาะ <laughs> ยังไม่แน่นอนเนาะ ก็ไม่เป็นไร กลับมาเลยตอนไหนแต่ก็เอสเมย์ไม่ ไม่ค่อยแบบ ไอ้นี่ที่บ้านอ่างทองเท่าไหร่เพราะว่าเน็ตนะคะเพื่อนๆเน็ตเปลืองมากเน็ตมันแบบที่ที่ปทุมติด Wi-Fi ไง เหมาจ่าย Wi-Fi แล้วก็แหล่งสะดวกอยู่ที่นู่นขนาดแอดเมย์เติมแพงๆนะเน็ตนะ speed แบบไม่ลด speed เลยอะโอ้โห ยังแบบ โหลดคลิปนะคะวันหนึ่งอะ ลงคลิปเช้า <laughs> ถ่ายเช้าเนี่ยลงให้สายมากเลยเกือบเที่ยงนะคะ ลงคลิปหลายชั่วโมงมากเลย ถ้าเป็นเน็ตจากเครื่องเนาะ แต่ถ้าเป็นเน็ต Wi-Fi บ้านมันไม่นี่ ทีนี้เราไม่ได้อยู่ไปไปอยู่ประจำอะเนาะ Wi-Fi มันแบบกันดารเขาก็ไม่ค่อยไปติดให้ ก็ลำบากในการ ลงคลิปทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทำคลิปยาวไม่ได้ ได้คลิป short ขนาดคลิป short ลงแต่ละคลิปยังนานมากเลยแต่คลิปยาวนี่ไม่ต้องพูดกันเลย อ่าเดี๋ยว เลือกก่อนนะคะว่า ถ้าเป็นวัดตรงนี้ก็ใกล้นะคะ วัดชัยสิทธิ์ ก็มีชายน้ำด้วยนะคะ วันนี้โบสถ์สวยมากๆเพื่อนๆค่ะ มากี่ครั้งก็ ประทับใจนะคะ เพราะว่าโบสถ์สวย โบสถ์เป็นสีทองสวยงามมากเลย เราจะเอายังไงดีนะคะ อยากไปชายแม่น้ำก่อน วัดนี้ก็มีชายแม่น้ำ แต่เบื่อหมาดุ แต่ชายแม่น้ำเขาแบบไม่ค่อย ทำไม่ค่อยสวย แต่ชายแม่น้ำตรงกระแชงอ่ะ มันแบบมันโปร่งมันโล่งเนาะ แล้วตรงนั้นสะดวก ในวัดหมาเยอะ นี่นะคะ ไม่รู้โบสถ์เปิดหรือยัง อย่า แอดแพ้นะคะเนี่ย <laughs> เข้าใกล้มากไม่ได้ แพ้ แพ้หญ้า หญ้าเขาเรียกหญ้าอะไรอะเนี่ย มันเคยไปที่คาเฟ่นะคะ คาเฟ่กาแฟแถวบ้านที่อ่างทอง ก็ ว้าย ไปโดนนะคะ ก็ใส่เสื้อแขนยาวแหละ แต่ว่าถกแขนไงคะ อากาศมันร้อนเนาะ ช่วงบ่ายบ่าย สี่โมงกว่าๆแล้วก็กางเกงก็ไม่ได้นุ่งขายาวเป็นสี่ส่วนเนาะ ก็คันนะคะ คันขากับแขน <laughs> โอ้ต้องไปโรงพยาบาลเลย แต่แผลนะคะ แผลดอกหญ้า ฉันไม่เป็นภูมิแพ้ไง นี่ก็ยังไม่รู้เราจะปั่นไปไหนเลยนะคะ เนี่ยแอดเมย์เนี่ย ก็ <laughs> ไม่เคยมีจุดมุ่งหมายอะไรที่แบบนี้เนาะ อยากไปตรงไหนก็ไป ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ ซอยเล็กๆ อ่า นี่ชุมชนริมคลอง โอ้ รู้สึกว่าจะมีเอฟเฟกต์กับ เอ่อ ดอกหญ้าแล้วนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาก็จะมาทำเป็นอะไรไม่ทราบนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กำลังมาปรับ มาปรับมาทำนะคะ นี่ อาจจะเป็นสถานที่ที่ ได้ท่องเที่ยวอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีอยู่ที่หนึ่งนะ แต่เขาบอกว่าปีใหม่นะ จะมีเป็นคาเฟ่กาแฟนะคะ อยู่แถวแถววัดสิงห์ เดี๋ยวยังไงแอดเมย์จะไป ได้ รอให้ firm นิดนึงก่อนนะคะ <laughs> รอให้ร่างกายเรา firm นิดนึงก่อน firm นิดนึงก่อน ตอนนี้คือถนอมสุขภาพไว้เพราะว่าเราจะบริจาคเลือดเนาะ ก็ ไม่อยากให้เราเจ็บป่วยไข้แล้วก็ต้องทานยาจนถึงช่วงนี้นะคะ เลยไม่อยากไปไหนที่แบบ เสี่ยงต่อการที่เราจะป่วยแล้วก็ไม่สบาย ก็ด้านขวามือเนี่ยติดแม่น้ำเจ้าพระยาหมดเลยนะคะ นี่นะคะ <laughs> ก็ปั่นมาถึงอบตแล้วนะคะ อบตตำบลกระแชงนะคะก็เป็นอบตในพื้นที่ที่แอดเมย์ หมู่บ้านแอดเมย์ตั้งอยู่ กระแชง นี่เป็นบ้านของนายทหารหรือตำรวจอะไรสักอย่างนี่ นี่นะคะ เฮ้ย สวยงาม ต้องนิดนึง ไปนะคะ ก็จะไปต่อนะคะ อบตตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆจ๋า แอดเมย์ว่าจะแม่จะไปตรงไหน ไปไหนดี ไปไหนดีคะ ขอหยุด ขอหยุดส่องนิดนึงนะคะว่าจะไปไหนดี อ่า ไหน มันจะไกลมากไปนะคะเพราะว่าวันนี้สายมากแล้วเนาะ เดี๋ยววันอื่นดีกว่า มันมีไปได้หลายวัดนะคะแต่ว่า ถนนใหญ่นะคะอันตรายเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะมาทางลัดมาทางนี้แล้วแยกออกไปแอดเมย์ก็ต้อง มาให้เช้ากว่านี้หน่อยเพราะวันนี้แดดร้อนมากๆแล้วสายมากแล้วแอดเมย์เข้าไป ชมบรรยากาศท่าน้ำแล้วปั่นกลับบ้านก่อนดีกว่าเพราะว่าสายมากแล้วนะคะ เมย์ก็ยังไม่ได้ทานข้าว ต้องทานแคลเซียมวิตามินนะคะแต่ไม่ใช่ยาพวกนี้น่าไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ เพราะว่าเป็นแคลเซียมบำรุงกระดูก ก็ยังไงก็ปั่นออกมาแล้วขอให้ได้มาชมบรรยากาศริมแม่น้ำ เจ้าพระยาให้ชื่นฉ่ำหัวใจหน่อยนะคะ <laughs> เพื่อนๆจ๋า <laughs> ก็อันนี้เป็นโรคจิตนะคะ เป็นโรคจิต ก็อันนี้ก็เป็นกองทุน กองทุนแม่แผ่นของแผ่นดินนะคะ ศาลาอเนกประสงค์ศูนย์ดำรงธรรมตำบลกระแชง โอ้นี่พุ่มพวงมาถึงนี่เลยนะคะ ที่ขายในหมู่บ้านเอ็ดเมย์ อันนี้ก็มีก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวป๊อก นี่มาจากเหมือนกับมาจากในหมู่บ้านเอ็ดเมย์เลยโอ้มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ด้านซ้ายมือ ตรงนี้ แดดร้อนนะคะ วันนี้แดดร้อนมากๆนี่นะคะเรือเรือเยี่ยมจุนสมัยก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เขายังอนุรักษ์เก็บไว้นะ ก็ นี่นะคะมี ที่ออกกำลังกายอยู่ชายแม่น้ำด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านเรือนของประชาชน ตอนนี้หลังจากลอยกระทงแล้วน้ำก็เริ่มจะแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้แม่น้ำก็ลดระดับลงมา เยอะมากพอสมควรแล้ว ก็นี่นะคะ ก็มีเครื่องออกกำลังกายอยู่หลายจุดนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอ จอดรถก่อนนะคะ ลงไปชายแม่น้ำนิดหนึ่งนะคะ ก็ไปชมบรรยากาศชายน้ำ นี่นะคะ เรือนะคะ เรือโบราณ เรือเรือโบราณนะคะ ก็ยังอนุรักษ์ไว้นะคะ น้ำลงไปเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ระดับน้ำ ก็ ตอนนี้มันหลังลอยกระทงแล้วนะคะ ระดับน้ำก็จะ ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็นี่นะคะ บรรยากาศ ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็เป็นท่าเรือของติดกับอบต.ตำบลกระแชงนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ก็บรรยากาศมาชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำนะคะฟากนู้นก็มีวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ ด้านนี้มีวัดนะคะ นี่ก็เป็นแพไม่ไม่ทราบว่าแพอะไรนะคะ เก่าแก่โบราณมากเลย แต่ก่อนไม่ไม่ทราบว่าเขาใช้ทำอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย สดชื่นจ้ะ นะคะ พิราบนะคะเพื่อนๆ <laughs> น้องนกน้องนกพิราบน้องนกพิราบ แดดก็ส่องตามากๆเลยค่ะ แดดย้อนตามากๆเลย โอ้เอ็ดเมย์มองแบบแดดสะท้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ริมน้ำ บรรยากาศ สดชื่นยามเช้านะคะ ก็ มีก็ ซูมนะคะ ภาพอาจจะไหวนิดนึงนะคะเพราะว่า ซูมไปฟากฝั่งนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยสดชื่นนะคะ ดูท้องน้ำนะคะ สวยงามสวยงามค่ะ อันนี้แพเก่ามากเลยนะคะ ไม่ทราบว่า เขาไปลากจูงมาจากที่ไหนนะคะเพื่อนๆ แพเก่าแพเก่า โอ้ภาพไหวนิดนึงนะคะเพื่อนๆแอดเมย์ซูมไว้แล้วก็ ช่วงเดินเนาะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋าแอดเมย์ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็สุดลูกหูลูกตานะคะ โอ้เดี๋ยวนะคะ แสงจ้า แสงจ้าแอดเมย์จะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจ๋า ก็ ชื่นใจแล้วนะคะเพื่อนๆได้มาเห็นแม่น้ำนะคะ โอ้ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เป็นบรรยากาศสดชื่นยามเช้าด้วยกันนะคะแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอดเมย์ด้วยนะคะแอดเมย์ก็กราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะทุกท่านทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้แอดเมย์ตลอดมานะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยังไงแอดเมย์ก็จะพยายามตามกลับไปหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ครบทุกท่านทุกคนนะคะขาดตกบกพร่องอะไรไปบ้างแอดเมย์ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ